มาทำแกงไก่ใส่ฟักสูตรบ้านๆอร่อยๆนัวๆทานกันนะคะ สูตรนี้จะใส่น้ำปลาร้าด้วยรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ รายละเอียดของเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างอยู่ท้ายคลิปและมีดังนี้ ฟักแฟงหนึ่งลูกปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ อย่าหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะคะ เวลาฟักสุกฟักจะได้ไม่เละ ไก่น่องสะโพกสองชิ้นล้างให้สะอาดแล้วมาสับเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็จะมีใบแมงลักใบมะกรูดฉีก ตะไคร้ซอย และหัวหอมแดงกระเทียม พริกแดงจินดาจะเป็นแห้งหรือสดก็ได้นะคะ ความเผ็ดตามชอบ รวมทั้งเกลือแกงด้วยค่ะ จากนั้นก็นำพริกหอมกระเทียมตะไคร้มาโขลกรวมกันให้ละเอียด แล้วนำพริกแกงที่เราโขลกมาผสมกับเนื้อไก่ เติมน้ำพอคลุกคลิกหรือจะเป็นน้ำล้างครกก็ได้นะคะ ใส่ใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมและดับกลิ่นคาว และแบ่งครึ่งหนึ่งไว้สำหรับใส่ตอนท้ายด้วยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆให้มีกลิ่นหอม พอสังเกตว่าน้ำเริ่มเดือดก็ปรุงด้วยปลาร้า ก่อนจะปรุงก็อย่าลืมชิมรสปลาร้าก่อนนะคะ ว่าเค็มมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ ปรุงตอนที่น้ำเดือดแล้วกลิ่นปลาร้าของเราจะได้ไม่คาว แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำฝามาปิดไว้ปล่อยให้เดือดประมาณ สองถึงสาม นาที ขั้นตอนนี้จะช่วยลดกลิ่นคาวในเนื้อไก่นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดฝาออกมาแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พอครบเวลาแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมเนื้อไก่มาประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือ ปิดฝาแล้วรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำเดือดก็เติมเนื้อฟักลงไป คนให้เข้ากันขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ยายแต้วก็จะเติมเฉพาะผงชูรสเท่านั้นนะคะ หรือจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสก็ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้ผงชูรสละลาย จากนั้นก็ปิดฝารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ปิดฝารอให้ฟักสุกใช้เวลาก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ พอฟักสุกแล้วสังเกตจากเนื้อฟักใสทุกๆส่วน จากนั้นก็จะมาชิมรสชาติ และปรุงเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็เติมใบแมงลักใบมะกรูดฉีกต้นหอม คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปิดไฟยกลงจากเตาเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แกงไก่ใส่ฟักใส่น้ำปลาร้ารสชาติอร่อยอร่อยนัวๆ จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็อร่อยมากๆเลยค่ะ